เธอเป็นต่างด้าวหรือเปล่า เธอเป็นพม่าหรือเปล่า หรือว่าเธอเป็นคนใต้ หรือว่าเธอเป็นคนแบบโซนแบบจังหวัดสระแก้วประมาณเนี่ย
เออ
เออ เธอเป็นคนจังหวัดไหน
แต่ว่าหน้าตาให้ผ่าน แต่ว่ารสชาติเป็นไงวะไอซิม
หน้าตาไม่ให้ผ่าน
จิ้มแบบนี้เลยนี่
ได้ไหมไหนเขาขอชิมหน่อย
มาวันนี้ก็เองมาทำย่างหมูกันเนาะ หมูย่างสูตรต้นตำรับ
ต้นตำรับไหน
<laughs> สูตรเขาเอง <laughs> วันนี้
สูตรอะไร
เองไปไหนมา ไปถ่ายคลิปมาใช่ไหม
ใช่ ถ่ายคอนเทนต์มา
ไปหาถ่ายคอนเทนต์อยู่ข้างนอกมา แล้วที่นี่
อือฮึ
ขับผ่านไอ้นั่นร้านนึง เขากำลังย่างหมูหอมหอม
หึ ร้านไหน
ข้างทาง
เหรอ
เขาย่างหมูอย่างหอม
อืม
ก็เลยชวนเดี่ยวไปตลาดไปซื้อหมูมาย่างกิน
โอ้โห เธอนี่ใจง่ายมากเลยนะเธอ
เอ้า เธอรู้ไหมวันหนึ่งตอนเย็นน่ะ วันนี้จะกินอะไร
หึ
วันนี้จะกินอะไรใช่ไหม
ปัญหาโลกแตกอะ
ปัญหาโลกแตกสุดๆ นี่ก็เลยเห็นเขาย่างหมูหอมๆใช่ไหม
เหรอ
ก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ยวันนี้ย่างหมูกินเองดีกว่า
ไหน ไหนหมูเธอเอามาโชว์สิ
นี่ไงหมู
ไหน
ได้หมูมาโลนึง
ไหน ไหน
เอาเทให้ดูซะ
เทให้ดูหน่อยสิ อันนี้ซื้อหมดเท่าไหร่เนี่ยเธอ
180เอ้ย
ไหน
ร้อยเท่าไหร่วะ160 180
โลเท่าไหร่
180 บาท ใช่ไหมฮะ
ใช่เหรอ ตอนแรกเรายืนงงกันว่าเฮ้ยเราจะย่างใช่ไหม เราคุยกัน
อ๋อ 160 บาท
ใช่ไหม
ตัวนี้เป็นหมูติดมันนิดๆนี่เห็นไหม
อันนี้สันคอเขาเรียกสันคอไม่ใช่เหรอ
ใช่สันคอนั่นแหละ ติดมันนิดๆดูเขาแล่มาให้ด้วยนะ
อือฮึ
นี่เขาแล่มาให้ด้วยเลย
เออสวยนะเธอ
บอกเขาว่าจะเอาไปย่างเขาก็แล่มาให้หมดเลย
อืม
สบายอะโคตรสบายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
เวลาไปหาซื้อของอะคือสะดวกสบาย
เธอ มีคนถามว่า
ถามว่า
เธอเป็นต่างด้าวหรือเปล่า เธอเป็นพม่าหรือเปล่า หรือว่าเธอเป็นคนใต้ หรือว่าเธอเป็นคนแบบโซนแบบจังหวัดสระแก้วประมาณเนี่ย
เออ
เออ เธอเป็นคนจังหวัดไหน
เขาเห็นคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่า ปอนเป็นคนใต้เหรอ เอ้า
เออ <laughs> เธอเป็นคนใต้เหรอ
ดูหน้าตาฉันได้ไหม
ฮะ ไหนดูสิ
มันเหมือนคนใต้ไหมดังกันไหม
ใช่ เธอจะออกไปแนวพม่าเหรอเธอเป็นต่างด้าวหรือเปล่า เธอเป็นเขมรเหรอ เขมรเหรอ น้องเป็นเขมรหรือเปล่าเนี่ยในคอมเมนต์มีจริงๆนะแต่เขาไม่ได้แคปไว้
เป็นไปทางพม่าไปทาง
ใช่ไปทางโซนแบบสระแก้ว
อีสานใต้หรือเปล่า
ใช่ประมาณนั้นแหละ
คนสุรินทร์หรือเปล่า
ใช่
ปังปอนอยู่บุรีรัมย์หรือเปล่า
ใช่ เยอะมากนะ
ทำไมไม่มีคนไทยเขาเลยอะว่าเขาอยู่จังหวัดไหน
หืม
เดี๋ยวฟังจากสำเนียงเขาแล้วเขาควรอยู่จังหวัดไหนดีเธอว่า
แบบ ใช่มีแต่แบบคนแบบว่าสำเนียงแบบเนอๆยังไงแบบเฮ้ยบางคนก็ทายถูกนะ เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
เขาก็เป็นคนทุกจังหวัดนั่นแหละเขาจะไป <laughs> เขาขับรถไปเลยเขาก็เป็นคนเลย
<laughs> นะ เลอ
เออ เขาไปขับรถไปไหนเขาก็เป็นคนไหม
อืม
ไม่ใช่ไหม คนจังหวัด
มั่วละเธอ
มองไม่ใช่เอาจริงๆอะ
แล้วเป็นเอาจริงๆเอาพูด
ถ้าฟังจากสำเนียงปอนแล้วอะ
อือฮึ
ว่าปอนอยู่จังหวัดไหนเอา
จังหวัดไหน
หลานยาโมชัดๆ
นานเป็นคนจังหวัดไหน
หลานยาโมอยู่จังหวัดไหน
อ๋อโคราช
ไปหาเอาเด้อหลานยาโมอยู่จังหวัดไหน
อำเภออะไร
อำเภอจักราชอ๋อไม่ใช่
โอ้
<laughs>
มั่วละเธอ
อำเภออะไร
อำเภออะไร
อำเภอคง
เออ
หลวงหลานศิษย์หลวงปู่คงเด้เนี่ย
เหรอ
ใช่วันนั้นไปเดินตลาดเขายังจำเขาได้เด้อ
เออนั่นแหละ ฮะ
เฮ้ยวันนั้นเห็นปอนปังปอนไปเดินอยู่ตลาดเมืองคงพุ่นเด้
เหรอ เฮ้ยใครเจอตัวจริงใครเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าใครที่เคยเจอตัวจริงปังปอนลองเม้นต์มาหน่อย
เป็นคน
มีเยอะอยู่นะเธอเคยเจอตัวจริงอ่ะ ไหนทำอะไรนี่
สามเกลอก่อน
อืม
สามเกลอ
เธอเอาโต๊ะมาวางข้างหน้าเธอดีกว่า
บาง ทำไมอ่ะ
มันห่างแล้วมันไม่เห็นนะเวลาก้มดูอันนี้แล้วมันไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าเธอใช่
ไม่เห็นของเหรอ เอาโตมาวางมันจีวางไงนะ
วางนี่แหละวางข้างหน้าเนี่ย โอ้โหดูหมูนะ ทุกคน
โตมาเหรอจีวางนี่นี่
อือหือดูหมูโอ้โหย่างหน้าแบบน่าจะอร่อยมากเลย เออนี่แหละเอาวะ
โอ้ย
นี่ขอแบบเรียวๆเลยนี่แหละ
เอา นั่งปอกกระเทียมทำไม
วันนี้คุณปังปอนจะย่างหมูให้กินนะ
ใช่วันนี้บอลยีโชว์ฝีมือ
นี่อันนี้
นี่ดูสามเกลือเขา
ไหน
กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชี
ไหน เอ้ยอันนี้
สูตรเขานี่ถ้ามีเบียร์ได้จีดี
อืม
ใช่ไหม ถ้าใส่เบียร์ได้จีดีมากว่ายังไง ยัง เค
<laughs> เสียงสั่งงาน
สั่งงานขามกำแพง
<laughs> สั่งงาน
โอ้ยอัศจรรย์อีหลีเนาะยายก็ได้
ขามกำแพง นี่แบบ เลียวๆมาก แต่บางคนอยากรู้ใช่ไหมบางคนน่ะถามหาน้องน้องเยอะ
<laughs> น้องไอด้าไปไหน
ใช่ ก็คือว่า
น้องไอด้า
เราให้ยายมาเลี้ยงช่วยแล้วเราก็ทำงานใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม บางคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่บ้านนอกไหมหรือว่าเราอยู่ในเมือง
อืม
ก็คือเราไปไปมาๆนั่นแหละ
ใช่บางคนก็มีแบบคอมเมนต์มาเนอะว่ามาอยู่บ้านนอกแล้วแล้วบ้านที่อยู่ชลบุรีล่ะอะไรเงี้ยบ้านที่อยู่ในเมืองเองอะทำไง
อือฮึ อือฮึ
ก็คือแบบทั้งสองอะอยู่ด้วยไปไปมามาไม่ได้ทิ้งบ้านไม่ได้นี่บ้าน
อืม ไปไปมามา ใช่
ใช่ชนแรกก็อยู่ชลบุรีนี่แหละบ้านนอกก็ไม่ค่อยได้กลับเท่าไหร่
อืม อืม
ก็กลับบ่อยอยู่แหละเนาะไม่ค่อยได้กลับเท่าไหร่ก็บ่อยอยู่ได้เนาะ
อืม บ่อยอยู่
เมื่อก่อนกลับบ้านปีนึงแค่เทศกาล
อือฮึ
ปีใหม่ก็สงกรานต์เนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมา
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
อยากกลับก็กลับเรา
อยากกลับก็กลับ
อยากอยู่ก็อยู่ไปไปมามาเนาะ
อืม ใช่
อืม
ไปได้ทั้งสองอ่ะนี่ดู
ไหน
เดี๋ยวตำดีๆก่อนเธอดู
ไหน
เธอไม่สังเกตสากเขาเหรอเธอ
<laughs> เอาแล้วสากหินมันไปไหน
เขาชอบใหญ่ๆเนาะสากหินมันน้อ้ย
โอ ตายแล้
ไม่ใช่
ว
สากหินก็ทำตกแตก
ตกแตกแล้ว
โอ้เออ ก็เลยได้เอาสากใหม่ไม่ใช่
สากแต่งอะ สากแต่ง
สากใหม่ก็โคกหิน มันก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามีต้องไปซื้อเลยนี่ต้องไปซื้อสากมาใหม่
ต้องไปซื้อสากมาใส่ไหม
สากตกแตกนี่ เอาตกลงไขข้อข้องใจไปยังเมื่อกี้นี่
ก็ไขแล้วไง
<laughs>
นี่แหละก็อยากจะกินย่างหมูเธอเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย
ฝีมือนี่แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักใช่ไหม ทำไม่เป็นดอกพูดว่างั้นแหละ เอาช้อนก่อน
นะ นี่ทุกคนนี่ อันนี้มันเป็นสันคอหมูใช่ไหมเธอ
ใช่
เนี่ยโอ้โหน่ากินมากเลยนี่
โอ้ยยายแม่หลวง โอ้ย <laughs> พูดถึงคำอุทานน่ะ
อะไร
คิดถึงคำอุทานที่ตอนนั้นน่ะ
คืออะไร
เพื่อนป้าเขาอุทานเนาะ
ว่า
อุ้ย จิปะชิปะลวง
อะไรชิปปันล่วง
<laughs> อิอิอิ อิปะลวง ดูดิ
สามเกลอเธอจะอร่อยไหมเนี่ย
โอ้หอมอ่ะไออย่างหอมอ่ะแต่ว่าเธอไม่ค่อยชอบใช่ไหมแบบเนี้ยเธอชอบไหม
ไม่รู้ถ้ามันอร่อยก็ชอบแหละ
ใส่รสดี
ไหน
โอ้โห
โอ้เค็มนะเธอ
เค็มได้ไงอ่ะใส่นี่ทอดหอย เอ้ย
หมด
ทอดหอยหมด
ใส่แค่นี้เหรอใส่เกลือไหม
ไม่ใส่ อุ้ยมันหมดน่ะมันกี่ไปพออายแล้วนี่
อืม
อุ้ยเธอจีได้เม็ดได้ไปซื้อนี่เนี่ย
เออแม่นเละใส่เกลือไป
บานี่มันจิกนัวนี่เนาะ
เอาแล้วเขาต้องไปซื้อยังไงอ่ะ
ขับรถไปซื้อวะ
แล้วคลิปใครจะถ่ายต่อ
<laughs> Stop your
ป่าแล้ว นี่แหละเธอก็เอาเกลือมาใส่
บ้านี่มันหยิกเขาอายเนาะ จริงๆถ้าใส่เบียร์ได้นี่หมูจีนุ่มมากเลยเด้
ไม่ใส่หรอก
หมดจริงๆวายเอางี้เลยนี่มันจีแซ่บนี่เนาะ
ย่างอย่างนี้แหละกินอย่างนี้แหละ เอออย่างนี้แหละย่างเลย
<laughs>
นี่ อันนี้สูตรอะไร
สูตรเด็ด
เผื่อ FC อยากกินแนะนำหน่อย
บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดมาก ใส่สามเกลือลงไปหอมๆแล้วก็อันนี้แหละ โอ้แต่ซอสหอยมันหน่อยเกินไอ้ดาเอ้ย โอ้ดูดูนี่ เธอมันจะไม่เข้านะเธอ ดูดิ น่ากินไหม
หืม
หอมไหม
น่ากินน่ากิน
หอมไหม
หอม
หอมเขา
หืม ไม่หอมหรอก
เธอหอมหน่อย หอมหน่อย
ไม่หอมหรอกเหม็น
บ้านเองไหม
เสียงอะไร ไม่รู้
ใช่ไหม อ่ะ มักประมาณนี้แหละ มักไว้จากแป๊บนึงไฟได้ละไฟได้ละ
ไหน โอ้โห
<laughs> โอ้ หอมดิ หอมเด้หอมเด้
ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไร
หมูใส่ ปิ้ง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  ทำแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวตั้งท่าก่อน
เดี๋ยวหมักไว้แป๊บนึงเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเรามาย่างต่อเนาะ
ทำไมอ่ะมักวางไว้เหรอ
เอาก็หมักวางไว้แป๊บนึง
เป็นไง หลังจากที่แบบว่าไม่ต้องไปซื้อ
เป็นไง ไม่ต้องไปซื้อ
ก็ต้องซื้อเพราะว่ามันมักไม่ถึงใช่ไหมมันไม่ถึงเครื่อง
อือฮึ เดี๋ยวคุณปังปอนจะอ้างว่าแบบเครื่องไม่ถึงเนี่ย
เดี๋ยวไม่อร่อยมาโทษเขาทำไง โอ้ยเนาะ
อือหื
ดูนี่เห็นไหมหอมกระเทียมหอมสามเกลือเนาะ
อ อือหือหอมเนาะ
มา จีลงกระทะแล้ว
<laughs> ร้อนแล้วเนี่ย
จีลงกระทะ ดูนี่ชิ้นนี่
อือหือ
เปิดอย่างนี้ตับ
โอ้โห
หอมด้วยนี่
อืม
หอมโอ้ยมันก็ติดว่ะ โอ้โห มา
สีสันไหม
อุ้ยหอมเนาะ
น่าอร่อยนะเธอ
อร่อยแล้วเนาะ คนทำมันแบบว่า
คีโม่อะ
สวยๆแบบนี้น่ะ
คนทำคีโม่อะ
ไม่ใช่เด้ถ้าแบบว่าคนทำสวยอาหารก็ออกมาอร่อย
ฮะ เกี่ยวได้เหรอ
อ๋อมันก็ดูหน้าตาคนทำด้าเขาว่าใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ ใหม่วะกินใหม่กรุบกรุบ
อือหือ
โอ้โห
หอมนะเธอ
หอมอะหอมเขาเหรอ
หอมหอมหอม อืม
หอมเขาเหรอ
อืม
เอาทำไมล่ะ
ไม่หอมหรอกเธอ
<laughs> ตลก เมื่อวานนี่ว่าเราอะไรฟัง
ว่า
เมื่อวานนี่ไปทำบุญกับวัดมาวันอาสาใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
มีไปทำบุญ
เป็นไร อือฮึ
ไปจักโมง
ไปกี่โมง
8 โมงอีพ่อ
ไปทำอะไร8 โมง
<laughs> ไปช่วยพาเก็บ
ฮะ ฮะ
ไปช่วยพาเก็บไอ้นั่น
เก็บจานไปล้าง ตายแล้ว แต่ว่าดีพระวัดนี่ทำอืมทำช้า
พาวันนี้เขาทำช้า ถ้าเป็นอยู่บ้านน่ะประมาณ6 โมง 7 โมงนี่ก็จีเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าอยู่นี่8
อือฮึ
โมงเขากำลังเพิ่งเริ่ม
อืม
ไปถึงใช่ไหมอยากจะบอกโอ๊ยไม่ได้ดอกเนาะเน้นทานในวัดมันกระบาป
เออ เธอนี่พูดไปเรื่อย
<laughs>
อือหือเธอ
หอมไหม
อืมหอม
มีคอมเมนต์นึงเนาะเขาเห็นว่าคอมเมนต์โอ้หมู
ไหน
หมูหมูหมู
โอ้น่ากินนะเนี่ย
คอมเมนต์เองว่าทำไมผู้ติดตามเองล้านซับ
อือฮึ
ใช่ไหม
อือฮึ
วิวถึงหน่อยลง
อืม
สงสัยว่าทำไมผู้ติดตามล้านซับวิวเองคือหน่อยลงฮึอะไรนี่
เป็นเพราะอะไร
เพราะอะไรเธอ
เพราะอะไรเพราะเราทำแต่คลิปสั้นไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ หลายคนก็ให้คำกำลังใจมาหลายแล้วก็หลายคนก็มีคำคอมเมนต์มาแบบว่าอันนี้เยอะเหมือนกันถามว่า
แต่ ใช่ ใช่แต่ว่า
ทำไมอะไรเงี้ยบางคนก็สงสัยเนาะ
อืมอือฮึ
จริงสงสัยก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าเมื่อก่อนเราไม่ค่อยทำคลิปยาวใช่ไหม
ใช่เราทำแต่คลิปสั้นไง
เราทำแต่คลิปสั้นคลิปสั้นผู้ติดตามเราส่วนเยอะ
อือฮึ ส่วนมากอะมาจากคลิปสั้น
มาจากคลิปสั้นจะเยอะมาก
ใช่
นั่นแหละ
แต่เราก็ขอบคุณนะขอบคุณที่คนมาให้กำลังใจเธอเยอะมากเลยนะ
ใช่ ขอบคุณสำหรับแบบว่าทุกคนที่แบบว่ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมาคอมเมนต์พูดคุยกันคือแบบ
อืม อือฮึ
อ่านทุกคอมเมนต์น่ะอ่านเราใจฟู
ใช่ ใจฟูมาก
ใช่อ่านเราใจฟู
อืม
เรามีคลิปนึงที่เขา feedback เองมาอันนั้นแบบที่เองกลับไปอยู่บ้านนอกอะเนาะ
อือฮึ
เขา feedback เรามาเกี่ยวกับอะไรเราอยู่นี่จนเคยชินหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมต้องปรับตัว
ต้องปรับตัวใช่ต้องปรับตัวแหละก็ปรับตัวนี่ก็ปรับตัว
ก็มีโอกาสก็อยากจะไปทำออฟฟิศอยู่ที่บ้านแหละแต่เราถมที่ไปแล้ว
เราถมที่เราเตรียมพื้นที่ไว้ก็อยู่บ้านรอแล้วแหละ
อืม แต่ตอนนี้ทำใจก่อนว่าจะไปอยู่ได้จริงหรือเปล่า
ประเด็นกลัวดำ
อืมกลัวดำเพราะว่าปังปอนก็เป็นคนดำอยู่แล้วนะ
โอ้โหหา <laughs>
ใช่ไหม โอ้โห
โอ้ไฟแรง
เธอก็เกลี่ยถ่านสิเธอ
ไม่มีที่เขียนอะ
นี่นี่นี่ อ๋อ อื้อหือ จะอร่อยไหมเนี่ยเธอ
อร่อยแล้วเนาะ ฝีมือการย่างธรรมดากันไหน
เหรอ
ระดับปรมาราชะ
ประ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 ปรำ เนี่ยเธอเป็นคนอะไรนะ
ปรมาจารย์
เธอเป็นคนสระแก้วเหรอ
พูดรอเรือชัดนิดนึงก็เลยไปทางนั้นหรือวะเนาะ
<chuckles>
<laughs> สำเนียงบุรีรัมย์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คนก็ถามหลายหลายเอาจริง
อืม
คนใช่ไหมบางคนก็ถามบางคนก็ถามได้ว่า เป็นคนโคราชไหมเป็นคนโคราชนั่นเด้ใช่ไหม
อือฮึ
แต่หลายคนก็ถามว่าเป็นคนใต้ไหมมันออกใต้ไงเนาะมันใต้ใต้ตึกนี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันบางไม่ใช่บางสถานที่บางที่ อ่า บางโซนอ่ะ สำเนียงอาจจะใช่ไง
เหรอ
คล้ายๆคล้ายๆใช่คล้ายๆสำเนียงเธอ
คล้ายๆเขา
คล้ายๆไง โอ้โหมันจะกินได้ไหมเนี่ยเธอ
คล้ายๆคิดว่าแต่หน้าตาไปทางใต้เอาทำไมจะกินไม่ได้นี่เด้กำลังดีเลยนี่
จะกินได้ไหมเนี่ย ไหน โอ้
เห็นไหม
สวยนะเนี่ย อืมหอมนะเธอ เขาบอกว่าสันคอย่างมันจะอร่อยเนาะเพราะว่ามันมีมัน
มันมีมันหลายไฟมันก็เลยขึ้นเห็นไหม
มันมีมันแทรกไง
ใช่พอมีมันไฟมันกระแสกขึ้นมาเนี่ย ทำไมมันไปไหมแต่ตรงนั้น
หืม
มันไปไหมแต่ตรงกลางไหม ที่ตรง
เธอต้องเอาขี้เถ้ากบ
ขี้เท่ากบ
ใช่
โอ้แฟนเก่ามาเกิดไม่ได้เลยเด้นี่เนาะ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ่านไฟเก่ามันนี่ติดนะมันก็โดนกบ
โอ้มุกอะไรเนี่ยมุก9 บาท10 บาทอ่ะ
5 บาท
ฮะ
10 บาทก็เล่นตัวเนาะ
มุก9 บาท10 บาท
เขามีแต่มุก5 บาท 10 บาท
เหรอเขาก็เพิ่มให้อีกนิดนึงไง
9 บาท 10 บาท ห่วย <laughs>
อืม โอ้โห น่าอร่อยนะเธอโอ้โห
โอ้ โอ้ น้ำมันย่อยลงตุบกับไหมตับเห็นไหม
อือหือ
นี่แหละวิธีย่างหมูเนาะ วิธีบ้านๆแบบว่าย่างหมูกินแบบนี้
อือฮึ
ถ้าเป็นวิธีรวดเร็วอะทำไงเอาข้าวหม้อทอดไร้น้ำมัน
ยังไง ข้าวหม้อทอดเลยอะ
สุกง่ายดีเลยเนาะ แต่ว่าชอบแบบว่ากินไอ เตาถ่านอ่อนๆเนาะ
ใช่กินไอเต้าถ่านมันถึงจะ
มันหอม
แซ่บ
ย่างหมูมันก็แซ่บดา
อือหือเธอ
วันนั้นตั้งใจแบบว่าทำคลิปแบบว่าพูดไทยเนาะพูดไทยแบบจ๋าอะไรอย่างงี้นะ
อือฮึ
โต๊ะโคราชตลอดอะไรวะ
อ๋อมันเป็นภาษาบ้านเราไง
<laughs> พูดโต๊ะโคราชตลอดเลย
มันเป็นภาษาบ้านเราไง
ไปด่า
อืม
ไปด่า
อือฮึ
ไปด่าใครเขาถาม
ไปด่า
ไปด่า ไปด่าใคร ถ้าเธอเป็นคนอีสานแล้วเขาบอกว่าไปด่า
เออไปด่า
ไปด่า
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 ไปด่าไปด่า ไปด่าใคร
ไปเธออยากชิมแล้วสุกแล้วยัง
มันยังไม่สุกเลยเดี๋ยวรอตอนสุกก่อนตัดภาพไปตอนสุกเลยได้ไหม
ฮะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนสุกเลยเนาะโอเค
แล้วนั่งปิ้งได้แล้ว
เสร็จแล้วโอ้โห
นี่ดูฮอป
นี่ตัดภาพมาตอนเราย่างเสร็จโอ้โหเธอ่
นี เป็นไง
อืม
เดี๋ยวไปล้างนี่จักแป๊บคนได้ไหม
เนื้อแทรกเนาะ เนื้อแทรกติดมันเนาะเธอ โอ้โห น่ากินน่ะ
จิปาดให้ดู อู้หอมจุง หอมจุงกระเบย ดูดิโอ้โหสุกดีละ
ไหนโอ้โหน่ากินน่ะ
ถ้าย่างกะไอ้เกี๊ยมบนนี้มันจะแข็งโผดเนาะ
อืมมันจะแข็งขอแบบไอ้มีเดียมมีเดียม
แบบนี้แหละ กำลังจุยซี่จุยซี่เห็นไหม
หอมมากเลยเธอ
นี่เห็นไหมโอ้โหน่ากินแท้ว่ะ ฝีมือเป็นไง10 ดาวไหม
ได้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 
แต่ว่าหน้าตาให้ผ่านแต่ว่ารสชาติเป็นไงวะไอติม
หน้าตาไม่ให้ผ่าน
เอา
หน้าตาเธอไม่ให้ผ่าน
โอ
หน้าตาอันนี้ให้ผ่าน
้ หน้าตาเขาไม่ให้ผ่านจีอะไรจีผ่านด่ะเธอ ดูดิ
โอ้โห
อุ้ยหอมเด้อหอมเด้อ
อือหือ
พ่อแกได้กินแม่
จะได้กินยังไง
<laughs> เอากลิ่นมันออกไปหน้าจอเด้เธอรู้ไหม
ไม่รู้
กลิ่นมันออกหน้าจอได้เด้เธอรู้ไหม
ไม่รู้
เนี่ยแค่เธอดูเรากลิ่นมัน ลอยขึ้นไปน้ำลายแตก
เธอขี้โม้
ขี้โป๊ด ฉันขี้โป๊ดดอกแกเอ้ยถ้าแกหอมได้นี่ฉันสุดยอดละ
อือหือน่ากินน่ากินน่ากิน นะ อือหือเป็นไง
อืม อืม จุยซี่ ร้อนดะ
คีโม่
อืมอืม อืม
อือหือน่ากิน
หาทำจิ้มก่อน นี่
ไหนสูตรอะไรน้ำจิ้มเนี่ย
จิ้มเจียว
สูตรน้ำจิ้มแจ่ว
สูตรภัตตาคาร สูตรโบราณเธอ
ฮะ
ก็ทำสูตรโบราณ เกิดเมื่อวานบอกโบราณบอกโบราณไว้ก่อน ใส่ผงนัว นัวนิดนึง
เกิดเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
เกิดเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
อันนี้อะไร คน
มะขามเปียก
อือหือ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ได้ไหมเนี่ย
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยโอ้ลืมอันนึงได้น้ำปลาได้เนาะ
อะไรไปเอาน้ำปลามาด้วย
น้ำปลา
ผักมีเบ้า
นี่
อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมเหรอ โอ้โห
สูตรเขาแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาเป็นน้ำปลาแล้ว
อือหือดูน่ากินนะ
เธอหอยเป่าฮื้อ
อะไร อะไร
หอยเป่าฮื้อ
หอยเป่าฮื้อ
เป็นน้ำปลาที่แบบว่าไม่รู้ตัวเองเลยจักจะเป็นน้ำปลาหรือจะเป็นหอยเป่าฮื้อ
เออเอา
มาเมื่อ
จะเป็นน้ำปลาหรือจะเป็นหอยเป่าฮื้อ
หอยเป่าฮื้อ
อือหือ
นี่เห็นไหมมันต้องข้นแบบนี้
มันต้องใส่น้ำมะขามเปียกเลยเหรอ
ใช่มันจะอมเปรี้ยวๆ ทำแบบเจลๆในชิมก่อน
เป็นไง
แถมน้ำขึ้นอีก
ไม่เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว ชอบเปรี้ยวๆนิดนึง เติมน้ำปลาอีกนิดนึง นัวเพราะว่าน้ำปลากับน้ำมะขามเปียกมันชูกัน
อืม
ข้าวคั่ว
อันนี้ขาดได้ไหมข้าวคั่วเนี่ย
ไม่ได้
ขาดไม่ได้ ต้องมี
แม่คั่วให้ได้เนี่ย รู้ไหม
ไม่รู้
แม่ค่ะ
แม่ค้า <laughs> แม่ค้าคั่วให้ โอ้โห
ที่บอกว่าทำเองก็ไม่ได้แม่ทำให้
เหรอ แม่ค้า
แม่ค่ะ ใส่นั่นจักหน่อยไหมวะ
อะไร
พริกเออะไรนะ อะไรมันขาดนั่นอะไรนี่ผักนะเนาะ หอมต้นหอมไหม
ใช่
ผักชี
อือฮึ
จักนิดนึงก่อนเนาะ
อืมจะต้องลองชิมกับน้ำจิ้มดู มันนุ่มอ่ะเนาะถ้ามันย่างนานกว่านี้มันจะแห้งมันจะแข็งอ่ะเนาะ
ใช่ หมูอันนี้มันต้องย่างแบบนี้แหละ ย่างแบบว่ากึ่งมีเดียมมีเดียมไม่ใช่หรอกไม่ใช่มีเดียมหรอกแบบให้มันจุยซี่ซุกแบบ
อืม สุก แต่ว่ามันไม่ได้สุกแบบ
ไม่ให้มันแห้งเกินไป
ไม่ได้แห้งนะ
เธอมันแห้งเกินไปปะเนี่ยเติมน้ำปลาไหม
อือหือ
อร่อยไหมเธอชิมยัง
อืม หมูอร่อยแต่ยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มอ่ะ เป็นไง
ว่าน้ำจิ้มมันจืดว่ะ ใส่พริกเยอะเกินไป
เป็นไง
เด็ด เด็ดสระติชิม
เด็ด ไหน
จิ้มแบบนี้เลยเนี่ย
ได้ไหมไหนเขาขอชิมหน่อย อืม
อร่อยไหม
อืม
เนาะ
อืม
อร่อยนะ เนื้อแบบจุยซี่จุยซี่อ่ะ อีกคำหนึ่ง อันนี้มองหาคนดู
อืม
ใครที่แบบว่ากำลังอยากทำตามได้นะแต่สูตรนี่เนี่ย สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
สูตรมั่ว
สูตรมั่ว สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ นั่นแหละก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครที่ถามมาว่าปอนเป็นคนจังหวัดไหน ดูตอบให้แล้วไปดูได้เลยว่าอยู่จังหวัดไหน
ตอบให้แล้ว
คลิปหน้า แมวคลิปหน้า คลิปนี้แหละ
<laughs> ไปกินก่อนนะ
ไปกินก่อนดีกว่า
โอ้ย
ไปกินก่อน เอาให้คำนึง
นะ
ถ้าได้พักมาด้านนี้เนาะแซ่บด้วยเนาะ
เอา อือหือ อร่อยแซ่บ
อร่อย